ฮก-ลก-ซิ่ว สามเทพเจ้ามงคลจากแดนมังกร คุณเคยเห็นรูปปั้นชายชราสามองค์ ยืนเรียงกันไหมครับ นั่นแหละ คือเทพเจ้าฮก-ลก-ซิ่ว ฮก เทพแห่งโชคลาภ ลก เทพแห่งยศ วาสนา ความสำเร็จ ซิ่ว เทพแห่งอายุยืนสุขภาพดี ชาวจีนเชื่อว่า หากบูชาอย่างถูกวิธีจะได้รับพรทั้งสามครบถ้วน ไม่ใช่แค่ในจีน แต่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็นับถือท่านอย่างแพร่หลาย ผลไม้ห้าอย่าง น้ำชา และจิตใจที่บริสุทธิ์ คือของไหว้ที่ดีที่สุด และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ มีผู้คนมากมายอธิษฐานและประสบความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์ คุณล่ะ เคยลองขอพรกับฮก-ลก-ซิ่วหรือยัง ฟังเรื่องเต็มพร้อมตำนาน ปาฏิหาริย์และบทสวด ได้ที่ช่องเส้นทางศรัทธาบนบ้านแดง แล้วคุณจะเข้าใจว่าศรัทธาที่แท้จริงเริ่มต้นที่ใจของเรา